Body, I did dirty, I did dirty. ตัว อ่า โอ้โอ้ย เลอะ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  อ่า อ่ะไหนลองมา stream แบบนี้บ้าง โอ้โหเท่ฮะ อืม เชดเคโคตรจะเท่เลย ปื๊ด เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย What กล้องหมดอะเอา What the fuck ฮัลโหลกล้องไม่มีอะบาโท เชี่ยอะไรครับ ก็ กล้องไม่ขึ้นนะทำยังไงดีทีนี้ ไปทำอะไรมันไม่ดีไม่ไหลอีกแก โอ้ยบอกมึงไง เห็นแต่รูปว่างเปล่า กล้องหาย ทุกคนกล้องหาย ฮะ เออกล้องมาเลย กล้องมาแล้วใช่ไหม กล้องมาหรือยัง มัวตัวไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์พี่หน่อยนะจะนะครับ เอ้ยสเลียมจะนะครับแล้วจะตอนไหนเนี่ยฮะ รอมันสักหน่อยแล้วกัน เชิญมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว ผู้เล่นหนึ่งครั้งโทเค็น ทำ damage 400โอ้มี quest แบบนี้ด้วยเหรอดีดี ดี ดีเว้ยดีเว้ย ต้องแรงแดงนะหมด44ด้วยเคยซื้อได้โอ้ เกินไปไหม โอ้เหลือจะเชื่อ อ๋อ พิมพ์ใครที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ทักทายกันได้ เดี๋ยวพี่ลองพิมพ์ทักทายมันไม่มีคนพิมพ์หรือมันพิมพ์ไม่ขึ้นจอมันก็ขึ้นนี่นะ หรือไม่ขึ้นวะ ขึ้นเนี่ย ยังไงขึ้น อยู่ ไม่พิมพ์กันเองอะเด็ ยังไงวะเนี่ย OBS โอ้ no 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 no